ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องของคนรักยานยนต์ทั้งทางบกและทางอากาศ ที่เราจะพาทุกคนไปสำรวจเทคโนโลยีใหม่ๆ ความล้ำสมัยและสุดยอดเครื่องจักรทางทหารที่ทันสมัยที่สุด วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่รุ่นล่าสุดของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกจับตามองอย่างมากในวงการ นั่นก็คือ RTAF 5 RTAF ห้า เป็นเครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การป้องกันประเทศในยุคที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนและหลากหลายมากยิ่งขึ้น ถูกออกแบบด้วยเทคโนโลยีล่าสุดโดยผสมผสานความเร็วความคล่องตัวและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นการลาดตระเวนหรือแม้แต่การควบคุมทางยุทธวิธีร่วมกับระบบต่างๆของ NATO หรือประเทศพันธมิตรอื่นๆในด้านดีไซน์ RTAF ห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์แบบล่องหนที่มีพื้นผิวถูกออกแบบมาให้ลดการสะท้อนของเรดาร์ โครงสร้างตัวลำทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่องไอดีอากาศออกแบบให้โค้งกลืนกับลำตัวเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านแอโรไดนามิก ระบบระบายความร้อนและช่องไอเสียถูกวางตำแหน่งให้ลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรด ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถล่องหนได้อย่างแท้จริงในสนามรบยุคใหม่ ระบบขับเคลื่อนของ RTAF ห้า ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนแบบคู่ ที่ให้แรงขับมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อเครื่องยนต์ส่งผลให้สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดระดับแมค สองจุดหนึ่ง มีพิสัยบินกว่า สองพันห้าร้อย กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อยืดระยะเวลาในการปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ที่ช่วยให้การควบคุมเครื่องแม่นยำและตอบสนองได้ดีในทุกสภาวะการบิน ในส่วนของห้องนักบินมีการออกแบบให้เป็นแบบ Glass Cockpit เต็มรูปแบบพร้อมจอแสดงผลแบบ Multifunction เอช ยู ดี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญให้กับนักบินได้แบบเรียลไทม์ ระบบช่วยตัดสินใจแบบ เอ ไอ และระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบ Network Centric ทำให้ RTAF ห้า เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการสื่อสารยุทธวิธีทันสมัย นักบินสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยภาคพื้นและอากาศยานลำอื่นๆได้ในทันทีแบบเรียลไทม์ อาวุธประจำเครื่องของ RTAF ห้า ครอบคลุมตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศระยะสั้นและระยะไกล ขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นแบบนำวิถีด้วย จี พี เอส หรือเลเซอร์ไปจนถึงระเบิดอัจฉริยะที่สามารถปรับวิถีขณะตก รวมถึงติดตั้งปืนกลอัตโนมัติสำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ ตัวเครื่องสามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายบนจุดแขวนใต้ปีกและภายในลำตัว โดยเน้นการออกแบบให้สามารถซ่อนอาวุธในลำตัวเพื่อรักษาความล่องหนเมื่อจำเป็น ระบบเรดาร์ของ RTAF ห้า เป็นแบบ เอ อี เอส เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกันทั้งบนอากาศและภาคพื้นในรัศมีไกลถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และยังสามารถทำการรบแบบ บี วี อาร์ Beyond Visual Range ได้อย่างมีประสิทธิภาพมีระบบป้องกันตัวแบบ อี ซี เอ็ม และระบบเตือนภัยจากเรดาร์แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีโดยไม่รู้ตัว RTAF ห้า ยังรองรับการปฏิบัติการในทุกสภาพอากาศ และสามารถทำงานร่วมกับโดรนโจมตีหรือโดรนลาดตระเวนภายใต้ระบบควบคุมกลางได้ นอกจากนี้ยังมีระบบอัปเดตซอฟต์แวร์และภารกิจแบบอัตโนมัติที่สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ตลอดเวลา ในแง่ขององค์การซ่อมบำรุงตัวเครื่องได้รับการออกแบบให้สามารถดูแลรักษาได้ง่าย ลดเวลาการจอดซ่อมและมีระบบตรวจสอบสภาพแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่ภาคพื้นทราบสถานะของเครื่องได้ทันทีหลังลงจอด นี่จึงเป็นเครื่องบินที่มีความพร้อมรบสูงและคุ้มค่าต่อการใช้งานในระยะยาว โดยรวมแล้ว RTAF ห้า ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของกองทัพอากาศไทยในการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ที่สามารถยืนหยัดท่ามกลางเทคโนโลยีของมหาอำนาจทางทหารในภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประสิทธิภาพ ความอเนกประสงค์หรือการบูรณาการเข้ากับระบบสงครามสมัยใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้และอยากติดตามข้อมูลยานยนต์หรืออาวุธล้ำสมัยจากทั่วโลก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BK Auto Garage ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ